วันนี้มีใครมาบ้างคะ
วันนี้เนี่ยเหมือนทีมงานที่ดูแลนักวิ่งจะเยอะกว่านักวิ่งอีกนะ ดีจากเพจค่ะ
จากเพจ
สวัสดีค่ะ
นะคะ เดี๋ยวไปแชร์ร่วม ผู้โชคดีที่มาร่วมวิ่งกับเราในวันนี้นะคะ ชิงโชค
แล้วหน้าเหมือนเดิมหมดทุกคนเลยนะเรียนน้ำรุ่น channel จริงๆอ่ะ
เราจะไม่มีเพื่อนกลุ่มอื่นเลยเหรอคะ
นอกจากไม่มีเพื่อนกลุ่มอื่นตั้ง
ไม่ยอมคนอื่นไม่ยอมเข้ากลุ่มอีกแล้วอะค่ะ
ไม่มีไม่ครบ
ทางวันนี้เราจะวิ่งมุ่งหน้าตรงไปทางอนุสาวรีย์เส้นนู้นเลยตรงไปทางสวนสันติภาพแล้วก็เลี้ยวซ้ายผ่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วก็เข้าเส้นพญาไทแล้ววิ่งตรงยาวกลับมาจนถึง พระรามหนึ่งแล้วก็เข้าเซ็นทรัลเวิลด์ครับ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราเริ่มวิ่งแล้วนะคะ นี่คือไม่เร็วเหรอเนี่ย
เขาทำเป็นวิ่งเร็วกันไปก่อน
เอาจริงเหรอ
ฟุตบาทบ้านเราไม่น่าวิ่งได้แต่เราก็วิ่งกันได้เก่งนะคะ
เดี๋ยว ระวังทางนะ
เอาวิ่งเร็ว
โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ ราชปรารภนะคะ ตอนนี้คนกำลังเลิกงาน ตรงนี้สวยมากเลยก็คือหน้าเอ่อมาบุญครองค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเจอกับพารากอนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปจบที่เซ็นทรัลเวิลด์ตรงนี้ตอนกลางคืนคือ ไฟสวยเขาทำใหม่
เรียกว่าฝนตกแต่ทุกคนรู้สึกว่า มันเยี่ยมมาก เพราะว่ามันร้อน ฝนตกเนี่ย
คือมันเจ็บเจ็บ
ก็เย็น นะแล้วคุ้มค่า
ไม่นี่อันนี้ดูชุดนะฮะ
อันนี้คือเหงื่อ
อันนี้เปียกจน
เหงื่อหรืออะไร
น้ำฝนล้วนๆเลย
ผลประกอบการค่ะ
เปียกดีค่ะ ผลประกอบการก็ตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นเหงื่อหรือว่าฝนค่ะ
ชอบอากาศ คือเป็นคน
แต่ดีไม่ร้อนดี
คือน้ำขังรอการระบายไม่ได้หมายถึงถนนนะคะรองเท้าพวกเรา
รองเท้าด้วยล่ะค่ะ แต่สนุกมากนะคะ ก็ มากันได้ถ้าใครอยากสนุกแบบนี้ พุธสิ้นเดือน มีทุกเดือนนะคะสำหรับ SuperSports Running Connect นะคะ แล้วมาเจอกันค่ะ